ครับสวัสดีครับท่านครับกลับมาต้อนรับเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรียนเชิญท่านนายก
ครับ ตรงนี้เป็นจุดกลางเมือง เราอยาก เราหมดเลยนะโอเคครับ
ป้อมพระจุลป้อมพระจุลนี่ใหญ่
ตรงนี้ตรงนี้ไม่มีตรงนี้มีแค่นี้เดียว
ตรงนี้แค่นี้แต่ถามว่าอยากได้ไหมอยากได้ก่อนเพราะมันเป็นเมือง
ได้อันนี้อันนี้อันนี้ไม่มีปัญหาที่ทำได้เลย
ครับ ครับ พอรอมีสามที่ครับที่นี่ป้อมพระจุลและโรงเรียนในเรือ
อืม
สามจุดครับ
เพราะมันจุดเยอะไหม
เยอะเยอะมาก
อ่ามีมีมีที่ดินเหลือไหม
เหลือครับ
มีที่ดินเหลือใช่ไหมฮะแล้วปัจจุบันนี้เป็นบ้านหรือเป็นตึก
ครับ เป็นบ้านแต่โบราณอย่างเงี้ยครับเป็นหลังๆทั้งสัญญาบัตรและประทวน
สำหรับสำหรับสำหรับ ผมทำประชวนก่อนได้ไหม
ได้ครับ
สัญญาบัตรไม่ว่าอะไรนะ
ไม่ว่าครับ
นะครับอย่างนั้นอย่างนั้นผมว่าทำประทวนก่อน
ได้ครับ
นะครับแล้วถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ก็คือแค่คอนเซ็ปต์เดิมก็ยกสูงขึ้นหน่อย
ครับผม
แต่ไม่อยากให้สูงมากสูงมากมันก็จะแพง
ครับ
นะครับเอาเอาจุดที่มันได้ประโยชน์สูงสุดแล้วลงทุนต่ำสุด
ครับผม
ถ้าแปดชั้นก็แปดชั้นสิบสองชั้นก็สิบสองชั้น
ครับ แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับ
ดีไหมฮะเราทำทีละสักสองตึก
ครับ
ดีไหม
ครับ
เพราะว่าก็ค่อยทำไปแล้วเดี๋ยวพอเราทำมาปั๊บแล้วก็ มีแบบออกมาชัดเจนว่า สมัยใหม่เขาอยู่กันยังไงใช่ไหมมีมีทุกอย่างให้พร้อมเลยแล้วผมทำเหมือนกับของทบและของตำรวจด้วยคือติดแอร์
ครับ มีตัวอย่าง ครับ
มี built-in เฟอร์นิเจอร์เรียบร้อย
ครับผม
เอาครอบติดเตียงเข้ามาถึงเราก็อยู่ได้เลยไม่ต้องเป็นภาระเขา
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับท่านพูดท่านก็คิดเอาเองแล้วกันว่าเราต้องชาร์จเขาเรือนละเท่าไหร่อะไรยังไงท่านก็พออยู่ได้เพราะมันก็มีค่าเรื่องสิทธิ์ค่าค่าดูแลรักษา
ได้ครับ เอ่อ ค่าส่วนกลางด้วย
ใช่ไหมครับค่าส่วนกลางแล้วค่าไฟเขาต้องจ่ายเอง
ครับใช่
ใช่ไหมค่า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 องค์ค่าแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ดีกว่าผมทำเตรียมเครื่องครัวเตรียมไมโครเวฟให้เลยมาถึงก็อยู่ได้เลย
กราบขอบพระคุณครับครับ
แล้วเราก็ทำอย่างนี้ทุกที่ไปเลยจนถ้าของเก่ามันเต็มหมดแล้วก็ขึ้นขึ้นของใหม่
ครับ
เป็นสามปีห้าปีเจ็ดปีแพงก็ว่ากันไป
ครับ
ดีไหมครับ
ครับ
นะอย่างนั้นหลักการเป็นอย่างนั้นแล้วกัน
หมดนะครับ
ครับได้นี่ฮะผมอยู่ครึ่งเดือนนะ โอ้ใช่ดีเลยนี่ เนี่ยได้อยู่ด้วยเนี่ยได้อยู่ด้วย
ได้จนยันรั้วเลยครับ
อ่าได้ยารั้วเลย ดีครับ แค่ นะครับจะได้ปลอดภัยด้วยแล้วก็มีมีแอร์มี ตู้เสื้อผ้ามีทุกอย่างให้หมดแล้วก็หอบเสื้อผ้ามาอยู่อย่างเดียวดีกว่านะครับ แต่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายประจำเดือนด้วยนะเขาต้องดูแลรักษาอะไรอย่างนี้มันจะได้อยู่กันได้นะครับ ค่อยๆดูแลไปนะครับอันนี้เร่งด่วนที่สุดเพราะว่าท่านท่านท่านผู้บัญชาการทหารเรือบอกว่าตรงนี้มันอยู่ใจกลางเมืองแล้วอยากให้คนเข้ามาอยู่เยอะขึ้น
ครับ
คนนี้ได้ไม่กี่ครอบครัวเอง
ใช่ฮะ
เราเราอยากถ้าเกิดเนี่ยได้สักเจ็ดแปดสิบครอบครัวก็จะดี
ก็แจ๋วเลยครับ
นะครับ ครับเดี๋ยวขอให้ทำกันไปก่อนนะให้มีความสุขนะ จ้ะขอบคุณครับ ไม่ดี นะฮะ
อ่า เจ้าของสวัสดีท่านนายกก่อนเจ้าของรายงานตัวรายงานตัว
สวัสดีครับ ครับเขาอยู่ที่มานานยังเนี่ย
เจ้าของ
นะครับอืม ก็เดี๋ยวทำให้ใหม่แล้วกันนะครับ
ดีใจไหม
นะครับ นะครับเดี๋ยวดูแลให้ครับ